หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสบายผมมาอีกแล้ว ได้ของเล่นมาใหม่อีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยมาแชร์ข้อมูลรีวิวให้เพื่อนได้รับชมกันเนาะเผื่อจะเป็นแรงบันดาลใจเพื่อไปหามาเล่นบ้างเนาะก็อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆนี้แล้วนะครับ คือไอ้โมเดลเนี้ยมันเป็นโมเดลเก่านะครับ แต่ไอ้บริษัทเนี้ยมันดันทำออกมาทีหลังเนาะก็มาดูรูปลักษณ์กล่องเลยครับนี่ครับนี่เป็นงานจาก SIG Proforce นั่นเองก็คือลิขสิทธิ์ของ SIG ในอาวุธปืนจริงๆนั่นเองนะครับ รูปลักษณ์กล่องเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเนี่ยบอกเลยนะครับ P226 Mark 25 Gas Blowback Airsoft Sig Sauer นั่นเองนะครับ นี่รูปลักษณ์กล่องแบบนี้งานลิขสิทธิ์แท้จาก SIG เลยนะครับ แต่เป็นบริษัทผลิตในไต้หวันก็คือ VFC นั่นเองนะครับ เปิดกล่องมาเลยนะครับ เปิดกล่องมาแล้วก็จะเจอแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็ นี่ตัวนี้อยู่อย่างนี้นะครับ เป็นให้เราไปสแกนนะครับเขาบอกเป็น green gas นะ รู้สึกว่ามันจะมีตัว CO2 ด้วยหรอมั้ง ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ไปสแกนดูได้เนาะ ตัวนี้เป็นลิขสิทธิ์แท้จาก SIG Sauer เลยเนาะ เพราะเขามาทำงาน Air Gun Airsoft Gun ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่เขาทำออกมาเนาะ นี่อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆนี้แล้วนะครับ พอดีตัวนี้ไปเห็นเข้านะครับ แล้วก็เลยไปได้มาจากบิ๊กกันเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กนั่นเองนะครับ สวยๆงามๆเลยนะครับ นี่ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราดูรายละเอียดกันนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับในอาวุธปืนนะครับก็คือ เป็น ยี่ห้อ SIG Sauer นะครับเป็นโมเดล P226 Navy นั่นเองนะครับ คือตัวนี้จะเป็นที่เขาเรียก Mark 25 นั่นเองก็คือพอให้หน่วยงาน ทหารใช้นะครับ ก็คือให้หน่วย Navy SEAL ใช้นั่นเองนะครับของอเมริกาเนาะตัวนี้ในอาวุธปืนออกมานานมากแล้วนะครับส่วนขนาด9x19 นะครับก็มีขายอยู่ในตลาดพลเรือนด้วยแต่จะเป็นอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับแต่โดยรวมแล้วมันก็เหมือนกันนั่นแหละ เรียกว่าเป็นปืนแพงนั่นเองนะครับ SIG ในบ้านเราเนาะเป็นปืนแพงมากนะครับราคาค่อนข้างสูง บริษัทจริงๆจากประเทศสวิตนั่นเองแล้วก็มันจะมีร่วมหุ้นร่วมทุนกับเยอรมัน และตอนล่าสุดในปัจจุบันนี้ผลิตอยู่ที่อเมริกาแล้วนะครับ ปืน SIG เป็นปืนทนแล้วก็ใช้งานดีนะครับ สมบุกสมบันนะครับ หน่วยงานต่างๆ มักจะเลือกใช้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ สวยงามเนาะแล้วก็ SIG Sauer นะครับเขาลงมาเล่นตลาด air gun airsoftgun นั่นเอง แล้วก็ทำตัว BB gun ออกมาหลายรุ่นหลายแบบนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น P320 ใช่ไหมครับ มี P365 ก็มีแล้วก็มี X Carry อะไรประมาณนั้นแหละ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่ทำออกมานะครับ ก็คือ P226 Navy นั่นเองนะครับ Mark 25 ทำมาทีหลังเนาะจริงๆ น่าจะทำตัวนี้มาก่อนเนาะเขาคงแบบว่าตีตลาดก่อนอย่าง P320 นั่นเองก็เลยทำตัวนั้นออกมาก่อนเนาะตัวนี้เลยเพิ่งทำออกมา แต่ก็มาช้าดีกว่าไม่มานั่นเองนะครับ โอเคอันนี้ก็คือคร่าวๆในอาวุธปืนเนาะต่อไปเรามาดูในส่วน bbgun เราดีกว่านะครับสำหรับ bbgun เรานะครับเป็นชื่อโมเดลเดียวกันนี้เลยนะครับก็คือ SIG SAUER P226 Mark 25บริษัทเจ้าของลิขสิทธิ์ก็คือ SIG SAUER นั่นเองนะครับแต่ให้ VFC ผลิตนะครับสำหรับตัวปืนตัวนี้นะครับเป็นโลหะทั้งกระบอกนะครับยกเว้น grip จะเป็นพลาสติกธรรมดานะครับมันจะเป็น 2 ชิ้นนะประกบไปอย่างนี้นะครับและยึดด้วยน็อต4ตัวนะครับซ้ายขวาโดยส่วนของสไลด์นะครับเป็นลักษณะแบบนี้เนื่องจากได้ลิขสิทธิ์ก็จะมี marking ลึกสวยเลยนะครับชัดเจนแจ่มแจ๋วเลยครับแล้วก็เลเซอร์ขาวเป็นรูปสมอ แบบที่หน่วยให้หน่วยซีลใช้นั่นเองเป็นลักษณะของเขานะครับสีมันจะออกแบบไม่ไหม้น้ำตาลไม่ไหม้นะครับสวยนะครับเพื่อนจะเห็นสีคนละสีใช่ไหมอาวุธปืนสไลด์กับนี่มันก็คนละเฉดกันนะแต่นี้เขาจะทำออกมาเป็นแบบนี้นะครับมันออกเหมือนไม่ไหม้แต่ก็สวยนะครับถ้าเกิดเพื่อนเห็นของจริง เพื่อนจะชอบเลยอย่างผมเนี่ยผมว่ามันสวยมากเลยอะครับนี่ แล้วก็ checker แบบนี้นะครับด้านหลังตามมาตรฐานเขาเนาะ ศูนย์หน้าหลังเป็นโลหะนะครับเป็นโลหะแบบ อันนี้น่าจะยึดกับน็อตนะถ้าจำไม่ผิดอันนี้จะเป็นต่อเข้าไปนะครับแล้วก็มีแต้มจุดสีขาวนะครับหน้าหลังแต่มันไม่เรืองแสงนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนอยากเรืองแสงเพื่อนก็เอาไปหยอดน้ำยาเรืองแสงได้สีเขียวที่มีขายทั่วไปนะครับปัจจุบันนี้หาง่ายเนาะในส่วนของท่อนอกมีสีดำนะครับ ปลายท่อนอกไม่มี เกลียวใส่อะแดปเตอร์นะครับมีแบบจำลองแบบเหมือนเกลียวในอาวุธปืนนั่นเองนะครับแล้วก็ guide rod แบบนี้นะครับตัวนี้จะปรับ hop ที่ guide rod นะครับเหมือนโมเดลอื่นของ VFC นั่นเองนะครับด้านนี้ของท่อนอกจะมี marking 9 มม พารา SIG นั่นเองนะครับนี่สีออกด้านๆตามสไตล์ของ SIG นั่นแหละรุ่นอื่นก็สีอย่างนี้แหละแล้วก็ขอหลังปลอกเทียมจะเป็นแยกกับสไลด์นะครับสามารถถอดมาได้นะนี่เห็นไหมโยกได้ด้วยนี่ แล้วก็จำลองสลักต่างๆมา <laughs> ให้ดูใกล้เคียงนั่นเองนะครับแต่ ด้านบนสไลด์เนี่ยมันเหมือนแบบเป็นสีของโมหรือเปล่าไม่รู้นะมันเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะเป็นแบบโมที่เขาหล่อมันก็เลยเป็นแบบเหมือนรอยต่อหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับในส่วนท้ายสไลด์นะครับจะมีเข็มแทงชนวนหล่อเห็นไหมครับผมลองกดดูมันเด้งๆได้นะผมว่ามันคงไปมีสปริงทำให้หล่อเหมือนกับว่าเป็นเข็มแทงชนวนนั่นเองนะครับโดยการยึดติดกับโครงสูบนะเดาเอานะครับ แล้วก็ด้านล่างเป็นโครงโลหะนะครับมี checker ตรงนี้อันนี้เป็นพลาสติกก็คือเป็น grip มันเอง grip เป็นอย่างนี้ตีตา P226 นะครับด้านนี้จะเป็นคำว่า SIG SAUER เหมือนในอาวุธปืนเลยนะครับอันนี้ตัวค้างสไลด์นะครับตัวนี้ตัวปลดสไลด์ SIG SAUER เป็นระบบ double action นะครับก็คือสามารถเหนี่ยวไกได้เลยนี่ แล้วก็ซิงเกิลได้นะครับไกเป็นแบบโค้งมาตรฐานของเขาแบบนี้นะครับซึ่งไกของ SIG มันจะหนักมากนะครับเพราะว่ามันอย่างเงี้ยเห็นไหมนี่ double ก็ เอีย <laughs> แล้วก็ซิงเกิลก็ ถือว่าลึกหนักอยู่พอสมควรนะครับ สายใจร้อนอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับนี่แล้วก็นกสับเป็นลักษณะแบบนี้มาตรฐานของ SIG นะครับ แล้วก็ในตัว SIG ตัวนี้จะมีระบบ decocking เนี่ยนะครับ ก็คือ ลดนกเป็น half นะครับ ไว้ในการพกในการพกเอวครับ หรือใส่กระเป๋านั่นเองนะครับ นี่ก็คือตัวนี้นะครับ ดึงลง มันจะกลายเป็น half เห็นไหมถ้าเพื่อนจะยิง มันก็จะเหนี่ยวไกแบบ double ได้เลยนะครับ ไม่มี safe ตรงอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวยงามเลยนะครับแล้วก็ด้านนี้ของโครงปืนจะมีตีตาว่าผลิตที่ไหนนั่นเองนะครับ Sig Sauer อันนี้ USA นะครับมันอ่านว่า Newington ป่ะครับ น่าจะใช่เนาะแล้วก็มี Series Number ด้วยนะครับผมเห็นที่ร้านอ่ะเวลาเขาจดลงในใบส่งเขาอ่ะเขาจะจดเลขนี้ด้วยนะ ไม่รู้เหมือนกันทุกตัวหรือเปล่าหรือว่าแตกต่างกันไปนะ แต่ของ VFC ของ SIG ทำอ่ะ Proforce ทำอ่ะเขาจะต่างกันไป marking ตัวนี้นะ ถ้าเพื่อนๆมีตัวนี้ก็ลองมาบอกเลขตัวนี้แล้วกันว่าเป็นตัวอื่นไหมครับผมจะเป็นเลขนี้นะครับ นี่ ของเพื่อนๆเป็นเลขอื่นกันไหมนะครับ นี่มี checker อย่างนี้นะครับ มีราง Picatinny ใส่ไฟฉายเลเซอร์ก็ว่าไปนะครับ ใต้นี้จะมีตีเลเซอร์บอกขนาดลูก BB เรานะครับ แล้วก็มีบอกแบบนี้นะครับ ตามมาตรฐานของ BB gun ที่มีลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับ สวยงามเลยนะครับ เห็นมีมิตรสหายที่ไปดูมาอะไรเงี้ยแล้วว่าสีมันอาจจะไม่สวยออกเขียวออกอะไรเงี้ยน้ำตาลแต่ผมว่าตัวจริงสวยนะครับ ใช้ได้งานเนียนเลยครับ นี่แบบนี้นะครับโอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราดูภายในกันดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ วิธีถอดนะครับก็คือขึ้นสไลด์นะครับ แล้วก็บิดไอ้ตรงนี้นะครับ ลูกบิดนี่ให้ลงร่องเนี้ยแล้วก็ปลดนี่ ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ดูในส่วนสไลด์นะครับ ตอนได้มาใหม่ๆถอดครั้งแรกจะถอดยากนะครับ <laughs> มันฟิตนะครับ นี่ เนี่ยครับเห็นไหมเห็นเฟืองนี่ไหมเป็นเฟืองปรับ hop นะครับ เฟือง hop จะอยู่ข้างในตัวนี้มันจะไปปรับ เวลาเราหมุนเราดึงไปอย่างเงี้ยแล้วก็หมุนเนี่ยครับมันจะหมุนเฟืองข้างในทำให้ hop ขึ้นหรือลงนะครับรู้สึกว่าหมุนตามเข็มเนี่ยมันจะดันขึ้นมันจะปรับ hop ให้เหินน่ะ แล้วคลายคือทวนเข็มมันจะลูกห้อยนะครับ ถ้าเกิดจะไม่ผิดนะ เดี๋ยวตอนทดสอบผมจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับเควิธีถอดนะครับ ก็ดึง guide rod ไปข้างหน้านะครับนี่ มันจะฟิตนะครับแล้วก็ค่อยๆขยับมาอย่างนี้นะครับ นี่ ได้เป็นอย่างนี้นะครับ นี่เนี่ยเฟืองเห็นไหมครับ guide rod เป็นโลหะนะครับ อันนี้เป็นโลหะเกือบทั้งหมดนะครับ ไม่น่าจะมีเหล็กเนาะวันนี้ไม่มีแม่เหล็กมาทดสอบนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบดูในโอกาสหน้านะครับ ถอดท่อนนอกนะครับ นี่เราต้องดันไปข้างหน้าแล้วก็ค่อยๆขยับนะครับ มันจะติดหน่อยนะครับ เหมือนกับว่ามันฟิตไปหมดนะครับ ค่อยๆขยับนะ ออกมาได้อย่างนี้นะครับนี่ ระบบล็อกเขาจะมีตรงแง่งนี่ล็อกอยู่นะครับนี่อย่างนี้เห็นไหม เวลาถอดเราก็ต้องง้างตรงนี้แล้วก็ดันดึงออกมานั่นเองนะครับนี่เป็นลักษณะแบบนี้ท่อนอกนะครับผมว่าสีนี่น่าจะถลอกง่ายแน่ถ้าเกิดยิงไปสักพักเนาะ อย่าง hop เรือน hop เป็นแบบนี้นะครับนี่ตาม ปกติของ VFC นั่นเองนะครับท่อในสีดำน่าจะเท่ากับ17นะผมว่า17 17ก็ประมาณ90ได้ถ้าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองค่อยคุยกันในโอกาสหน้าอีกทีแล้วกันนะครับไอ้ความยาวท่อในเนาะนี่ด้านในจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่สูบเป็นอย่างนี้นะครับนี่ เนี่ยยึดน็อต2ตัวยึดศูนย์หลัง2ตัวนี่ทำงานประมาณนี้นะครับ นี่แล้วก็เฟรมล่างก็เป็นแบบนี้นะครับนี่แบบนี้ ประมาณนี้นะครับ SIG ไม่เคยถอดเลยไอ้ตัวเฟรมผมเคยจะถอดประกับนะของตัว V เนาะตัวนี้ผมว่าไม่น่าจะเหมือนกันนะดูมันแตกต่างกันนะครับอ่ะโอเค วิธีใส่นะครับก็คือมันจะใส่ ต้องขยับอะให้มันลงล็อกมันจะถึงจะใส่ได้พอดีถึงจะใส่ได้ง่ายนั่นเองนะครับ ลงไปอย่างนี้นะครับโอเคแล้วก็เอานี่ใส่อย่างนี้นะครับนี่ แล้วเพื่อนจะง่ายนะเพื่อนดึงไอ้เนี่ย ดึงสปริงอย่างเงี้ยมันจะใส่ง่าย ดึงให้เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่นี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ดันนี่อย่างนี้มันจะง่ายนะครับถ้าเกิดเอาสปริงดันเนี้ยผมว่ามันจะใส่ยากกว่านี้เนาะนี่แล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับนี่ แล้วก็ใส่คืนนี่นะครับ มันเป็นรางยาวนะครับถึง หน้าสไลด์เลยแล้วก็ ปิดนี่คืน เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วน magazine นะครับ magazine ก็เป็นแบบนี้นะครับเป็นโลหะทั้งอันนะครับจำลองด้านหลังมานะครับให้เป็นบอกลักษณะกระสุนนะครับแล้วผมเห็น ในอาวุธปืนจะมีรูตรงนี้นะเป็นแบบนั้นนะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจำลองจากตัวไหนนะครับอาจจะเป็นตัวนี้อีกรุ่นหนึ่งอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับแล้วก็เติมแก๊สตรงนี้เนาะแบบ VFC นะครับนี่อันนี้วาล์วจ่ายแบบ VFC จะเป็นสปริงแบบนี้นะครับนี่แล้วก็ยางปากแม็กแบบนี้นะครับจุลูกได้20 22 นัดมั้ง20 กว่านัดอ่ะ แล้วก็ใช้กินแก๊สนะครับแก๊สกระป๋องนั่นเองนะครับนี่ แล้วก็มีน็อตยึด ฐานมันตรงนี้เวลาเราจะ service อะไรก็ว่าไปนะครับในอาวุธปืนเป็นรูๆรู้สึกจะเป็นสลักอะไรสักอย่างอะนะไม่ใช่น็อตอย่างนี้นะครับแล้วนี่ไม่มีตาอะไรเนาะ นี่แบบนี้นะครับ น้ำหนักโอเคเนาะแต่แม็กสำรองยังไม่เห็นเข้ามาเลยนะครับผมถามร้านแล้วยังไม่มีเนาะเดี๋ยวมีค่อยหาซื้อเก็บไว้นะครับปากแม็กเป็นพลาสติกนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ magazine นะครับเห็นเขาว่าทำความเร็วได้ประมาณ300นิดๆมั้ง310 320มั้งบางกระแสก็290 280นะครับด้วยลูก 0.2 นั่นเองนะครับก็เป็นมาตรฐานทั่วไปแล้วนะครับโอเคสำหรับ รายละเอียดตัวนี้นะครับ นั่นก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดทั้งมวลของเจ้าตัวนี้นะครับ Sig Air Proforce P226 Mark 25 นะครับ เป็นตัวโมเดลสำหรับหน่วย Navy SEAL ใช้นั่นเองนะครับ จำลองมาให้พวกเราได้เล่นกันในรูปแบบของ bbgun แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจไงก็ลองไปหามาเก็บเอามาเล่นกันนะครับ ส่วนตัวผมนะครับผมชอบและก็ประทับใจนะครับ แล้วก็ไม่ผิดหวังที่หามาเล่นหามาเก็บไว้นะครับ เป็นอีกหนึ่งในคอลเลกชันนะครับ ผมจะไปคู่กับไอตัว 229 นั่นเองนะครับ ตัวของ V เนาะเลยมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังแนะนำเพื่อนๆเผื่อใครๆจะ เอาไว้เป็นข้อมูลแล้วก็ไปหามาเล่นกันนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้เล็กๆน้อยๆว่าจะอยู่กับเพื่อนบ้างนะครับผิดพลาดในต้องภายนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ